เลขพหัสบ่ได้ตามค่ะท่านผู้ชมงวดก้อนนี่ตามงวดก้อนผุนก็ตาม ไปตามตั้งสามหกหกสามเข้ากันกับเลขคนโคราชก็เลยเอาตัวนี้งวดก้อนก็หกสี่หกเนาะงวดนี้ก็สี่เก้าโอ้ยท่านผู้ชม เสียดายบ่ได้ตามต่อเนาะเอาไปเบิ่งน้ำกันผู้ใดถืกแน่บ้านเฮาถืกมาจากไสเนาะเลขไผถืกแน่
เด็กปูพรหมลินเขาไปเบิ่งในคลิปน้องมดน่ะลงให้มื้อเช้าอ่ะมื้อนี้ยังมื้อเช้าน่ะที่มนต์จังเว้าอยู่โซฟาน่ะแหม
อืม
ไอตอนที่คลิป
เพิ่นให้ตัวใด
เพิ่นให้เจ็ดเจ็ดกับห้าสี่แปดแต่ว่าปริศนาเพิ่นน่ะที่บุกตามจากเชียงคานบุกถึงตำหนักน่ะในช่องมดชาแนลนะเขาไปเบิ่งเด้อเพิ่นให้ปริศนามาถึงสามตัวตรง
ห้าสี่แปด อืม อืม บ่
แม่น
เก้าเก้าเจ็ดโอ้เก้าเก้าสี่ปริศนาวางไหน
ปริศนาว่ายังจำบ่ได้เพราะว่ามื้อนั้นเว้ากันหลายความก็เลยตัดแต่ตอนปริศนาลง
อืม ถือตะปูมุสลิดเนาะอำเภอบันดุงพมมาเล่น
ปูพรมปูพรหมลิน
บ่
ค่ะสำหรับเลขที่ไปตามมานะถึกเจ้าเดียว
พมมาลิน อืมหัวหน้าตามต่อ
ไว้จะถึกไว้ไว้จะถึกปุ๊บปูทอมาเป็นจังได๋ล่ะลูกหลาถึกบ่ติ
ซื้อให้เพิ่นบ่ล่ะเดียว
ปูเอาน้ำมาเป่าขึ้นรถก็เลยว่าสิ
<laughs>
บ่ฟื้นก็เลยว่า
ถึงหมองเดียวเนาะ
ค่ะถึงมองเดียวที่ปลดไปเฮ็ดข่าวมา
โอ้ยเนาะเมื่อไหนก็หากะ
ก็ บ่ท่านผู้ชมรุ่นแปดสี่แล้วก็เลยว่าเอาคันแปดมาน่ะขอลังขอขออย่างแปด
อืม
คันอย่างแปดเฮายังสิมีสิทธิ์ลุ้นอยู่เลยท่านผู้ชมแปดหกแปดห้าแปดศูนย์แปดสามจังได้จะออกแล่นไปพอดรถเก้าสี่ซื้อเก้าห้าโอ้เจ็บหนัก
แปดศูนย์ อืม แปดเจ็ด สิออกแปดหยังก็ได้แปดสามคนก็สิถูกเนาะ
แมนค่ะแปดสามคนก็จะถือหลาย
อืมแปดศูนย์ก็สิถูก
แมนมั่นใจ
เฮาก็สิถูกแปดห้า
ใจเต้นฮึกฮึกฮึกไปเบิ่งในคลิปหมดเลยหมดกำลังตัดคลิปลงอยู่
แปดห้าแปดหกก็สิถูกอืม
โอ้ยเสียใจหลายท่านผู้ชมเจ็ดเจ็ดหกไปออกข้างหน้าแต่ว่าท่านผู้ชมก็ซื้อ
ไป เนาะ
ข้างหลังหลายเนาะเสียดายเนาะ
ซื้อแต่ข้างหลังหลายเจ็ดเจ็ดหกหลายใบ
แมน ค่ะ
เป็นสิบพุ่นละอืม
โอเคเจอกันใหม่
งวดหน้ารุ่นเอาใหม่
งวดหน้านะคะท่านผู้ชม
บ่ยอม วันพระไม่ได้มีหนเดียว
ค่ะท่านผู้ชมการพนัน
เฮาต้องตามเอาเงินเฮาขึ้นมา
มีใดไม่เสียคือคือจังหวะ
อืม
งวดนี้เฮาบ่ถืองวดหน้าเฮาก็เอาใหม่
ไปตามเงินขึ้นเฮามางวดหน้าบ่ยอมดอกบ่ยอม
แม่น เฮาก็ถือมาหลายงวดแล้วล่ะ
อืม เลขรถประหัดได้ถูกอ่ะ
เออสี่เก้า
โอ้ย
บ่อยากสิเว้า
งวดก่อน
อันอีแม่ก็โทรมาเป็นจังไดรถอันยายเจี๊ยบว่าซั่น
อืม
มื้อคืนนี่ลูกชายน่ะน้องที่เขาน่ะ
อืม
บ่ยอมนอน
อืม
สิขึ้นรถอย่างเดียว
อืม
จะไปไสละลูกจะไปไสละลูกก็ไปอุ้มขึ้นมาก็ไปอุ้มขึ้นมา
อืม
เด็กๆแต่สามสี่ทุ่มนะ
เลขรถตัวใด
สามห้าสี่เก้า
โอ้
ลูกขึ้นมาแต่กะว่าแต่มันงอแงเนาะมันมันแนว
<laughs> อืม
ไอ้งอยว่าสบายทั้งงอแง
อืมอืม
ไปอุ้มขึ้นมาไปลูกว่าสันข้าวเดี๋ยวมันก็เลยลิดๆไปอีกโอ้ย
เอาเอางวดหน้าเอาไหม มีเพิ่นถูกอยู่แม่พาไปถามข่าวเพิ่นเกินเพิ่นได้มาจากไส เจ้แดงก็ได้ยินเต็มหูแต่บ่ซื้อมื้อเช้านี้
เอา ไปถามเพิ่นว่าตอนออกไปกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่ามันซื้อหาหกหกห้า
อุ้ยไปวัดมามื้อเช้านี่ปู่บอกว่าเอิ้นถามผู้ใดก็มีแต่ว่าออกสี่แปดว่าไปถามนำเพิ่นมื้อเช้าได้ยินนำกัน
ต้องไปฟังน้ำเพิ่น
เออไปได้ตัวใดเลขได้จักมือพัน
แปดสี่ค่ะ
ได้แปดสี่ได้มาจากไส
โอ้คนโชคซื้อๆดอกเปิดขึ้นมาว่าเห็นก็ได้ซื้อเลย
เอา เอาคือว่าปู่เว้ามื้อเช้า
มาก อันผู้เว้าฉันบ่ได้ยินค่ะ เพราะว่าฉันไปปัดซุ่ม
โอ้
ถึงน้ำดวงเจ้าของซื้อๆ
นึกว่าแม่นปู่เว้า
ถึงน้ำดวงเจ้าของซื้อๆเออคืออยากซื้อก็เลยซื้อ
บ่ ได้มาจากไส
ต่อพร้อมยายผ้า
ได้มาจากไสเปิดพ้อไส
อย่างที่ว่าคืออยากซื้อเปิดพ่ออยู่ในโทรศัพท์ก็เลยซื้อเลย
โอ
คืออ้ยากซื้อ
คิดมักคิดอยากซื้อ
มันเป็นน้ำดวงเลขมาก
ภูมิใจมากค่ะยกมือสองมือ
โอ้ ถูกได้หลายปานใด
ได้สิบหนึ่ง
โอ้
ได้สิบห้าบุญเด้อแล้วตัวเฮา
<laughs>
บ่ละบ่ได้ตัว
ได้หมื่น
เลขมากคันเลขกันหกกันนั่นอันหกหาซื้อแล้วแล้วก็เลยว่าสิบ่ซื้ออีกดอกบัดไปนั่งประชุมอยู่ก็เลยก็เลยอันเปิดโทรศัพท์เปิดโทรศัพท์เห็นในโทรศัพท์ก็เลยซื้อเลยนะ
อืม บ่
เออก็ส่งทุเทียแหละแต่บ่เคยซื้อจักเทียผู้สิโชคผู้มีโชคซื้อๆ
โอ้ยคนสิโชคเนาะ อันนี้คือจังมือมื้อเช้านี่ไปวัดได้ได้ยินนำปู่บ่
ไม่หยังล่ะ
เจ้านี่สิไปวัด
ปู่ว่าจั่งใด
เจ้าละโตการได้ยิน
ไปวัด
เพิ่นบอก
โอ๊ย
แกได้ยินอยู่อ่ะ
เป็นโต ทำไมพ่อใหญ่เตยเพิ่นได้หลายเด้นั่น
ได้ยินเบิด
ได้ยินเบิดแต่ว่าบ่ซื้อ
ทำไมตู้เตยไปวัดตู้เตยได้หลาย
ได้ยินเบิดแต่บ่สนใจ
ตู้เตย
ปู่ปู่บอก
มื้อเช้าทำไมเจ้าไปวัดเจ้าได้เงิน กูเพิ่นว่าเขาห้องมาส่วนคนส่วนคนว่าเลขสิออกแปดสี่แต่ว่าเพิ่นนี่นั่งเซยหมู่ข่อยก็นั่งเซยเขาจะมาซื้อ
อืม
ปาดละคันแม่นได้ยินสิได้
กันว่าคนตาย
บ่
อยู่เด้
ฮะ
อันนี้ขนาดบ่ได้ยินเปิดพ่อซื้อๆยังซื้อ
เพิ่นว่าเลขกันคน
อืม
ดวง
คนห้องมาว่าเลขสองแปดสี่เพิ่นว่า
เออไปวัดติ
ออกบ้านมีแต่ผู้เอิ้นใส่
ไปวัดเจ้าก็นั่งเงินตัวไปเช้า
อ๋อได้ยินอยู่
ก็นั่งอยู่กันฟังเด้อเฮ้ยก็วางสิเพิ่นสิสอบเว้าจังซี่ก็ยังเว้าอยู่นาง
นั่งอยู่นำกัน เออ
ฟังเด้อเฮ้ยเพิ่นสิสอบเว้าจังซี่ล่ะเฮาก็ยังว่าอยู่หั่นเด้
เออ
บาดเฮามาเฮาว่าสิซื้ออยู่เฮาเอาอันแยงไปส่งแม่ตู้แดงบาดนี้เฮาก็เลยไปแจกกอกเขาซอยยายเปีย
อืม อืม
เอาข่อยหาแนว
เฮาว่าสิชวนยายทัดไปพุ่นว่าพาสิมาเฮาเลยบ่ไปบาดเดียน
คือบ่ชวนกันไปซื้อเนี่ยเพิ่นเว้าเนาะ
ก็สิซื้ออยู่บาดนี้ก็บ่ว่าตาย
มันบ่เข้าหูซั้นแหล้วแปดสี่
ก็ว่าตาย ตายตายเฮาก็ไปนำผู้เป็นเลยฮอดโรงพยาบาลเลยบ้านเฮาก็เลยคิดว่าเพิ่นนั่นสิได้เชื่อใจบ่น้อว่า
อืม อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮาฮ้อนแล้วล่ะบ่โต
ไปบินบาตยามนั้นมีแต่ผู้เอิ้นใส่เลขสิออกแปดสี่แปดสี่
เฮาก็สิไม่อาบน้ำจักหน่อยก่อนถ้าอาบพอน้ำ
จักแม่นจังไดบุบ่ได้บอกเลขเด้ จักแม่นจังไดบุเพิ่นก็บ่ไปแล้วกูก็เรียนไปแล้วเนาะ
เออได้ยินอยู่เพิ่นว่านั่นน่ะ
เฮาก็นั่งกับโตเนาะ
เออฝันซื่อๆดอกหวาเพิ่นว่า
เออ
เฮ้ย
ฝันฝันซื่อดอกว่า
ทัด
บ่ได้เมียเหรอ
เพิ่นว่าฝันซื่อๆดอกหวาเพิ่นว่าน่ะ
โอ้ยเพิ่นบ่ได้บอกตรงๆเด้อเพิ่นบอกจังซั่นแหล้วเจ้าของบ่โง่อีก
ก็เว้าเว้าเฮาก็เลยวางสิเฮาก็เลยเว้ากับตัวว่าเป็นสิละเฒ่าฟังคำ
พระแนวนี้เขาจะวาง
เออ
เฒ่าเด้อเฮายังว่าเดี๋ยวฟังคำบัดนี้บัก
ซั่นเด้อ
อืม
แมวก็เลยเว้าเรื่องฟ้าผ่าขึ้นมา
เออฟ้าผ่าเบิดบ้าน
บักนอนเลยเว้าเรื่องผ้าพาละเพิ่นเลย
เออฝันว่าฟ้าผ่าเออไปสนใจแต่แมวฝันว่าฟ้าบ้านเฮาฟ้าผ่าสิสิเลิก
ว่าแม่แดงสิถือหลาย
สิถูกเลขเบิดบ้านว่าซั่น
แม่แดงว่าเอ้ยขึ้นมาเพิ่นว่า
มีข่อยนะบ่
ถูกเบิดบ้านว่าซั่น
บักแมวมีขุนบ่พาพา
<laughs>
ต้องไปเบิ่งในใบนั้นนะหาสิบหกปีจักสิจักเดือนน่ะนะ
ห้าสิบหกปีกว่า บ่ถูกทั่วประเทศ
คุ้มคุ้มคุ้มเจ้านี่ถึกบ่
บ่บ่มีไผถูกดอก
บ่
ถูกแต่ประจอม สองพัน อืมเท่านั้นตัว โอ้ยปู่ให้ซะแท้บ่บอกเนาะบ่ออกบ่เอาเนาะ
เจ้าของฟังอยู่ตาเหลี่ยมเมาเมาอยู่ก็บ่เอา ว่าเพิ่นเว้าว่าเพิ่นฝัน
<laughs> ก็ได้ยินอยู่ฝันซื่อๆดอกว่าซั่นเพิ่นว่านั่นน่ะ อืม
เอาเอาอันนั้นมาผูกแขน
เออเอาหาเสียงมาผูกแขนเพิ่นแหม
เอาแย่อย่างเพิ่นน่ะ
ซื้อไปแย่ผู้ใดที่ที่
มื้อนี้มางานขาวดำ
เอายางซุบไว้
เนาะ
เอาดำต้นนี่บ่ทันได้
ได้ยิน
เอายางซุบไว้
ป่าพุทธรักษาอันเว้าอยู่มื้อเช้านี่ก็ได้ บ่สลาใจเพราะว่ามันบ่เข้าเป้าแปดสี่เพิ่นบอกว่า ฝันซื่อๆดอกว่าว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ
มันซื่อๆดอกว่าฝันว่ามีแต่ผู้ห้องใส่เลขสองแปดสี่
มีแต่ผู้ห้องใจว่าเลขจะออกแปดสี่ไปสน
แม่น
สนพุ่นก็ห้องสนพี่ก็ห้องแม่นว่าบุฝันซื่อๆว่าซั่นว่า
มา จักสิแม่นบ่บุว่าซั่น
ว่าแม่นเฮา
ก็เลยว่าเฮาก็
เจ้าได้ยินบ่ปู่เว้ามื้อเช้านี่ฝันว่า
เอาเพิ่นบ่ได้มาใส่บาตรแต่ว่าเพิ่นเว้าอยู่พุ่น
อยู่วัด
มันอยู่นี่
ไป
เพิ่นบอกมันใส่บาตร
บ่ เพิ่นวางใด
อันเลขที่น้ำสรพงษ์
เออ
สรพงษ์เพิ่นซื้อสองแปดสี่
สรพงษ์ใด
พวกแม่ดอก
อ๋อบ่
มันใส่บาตรที่เช้า
โอ้แปดสี่
สองแปด
โอ้สองแปดสี่ติ
บัดนี้นิ่งเลยว่าเอ้าซอ เจ้าเว้าเจ้าเว้ามื้อใดว่าซั่นเจ้าซื้อเลขสองแปดสี่ มันก็เลยบ่ปากมันบ่ฮู้หยังเลย
เออ
กูเว้าซื่อๆแต่
โอ้ปู่เว้าซื้อว่าสรพงษ์ป้องซื้อ
เออ
สองแปดสี่ โอ้ยเพิ่นบอกว่านั่นยังบ่ได้เนาะไอ้นิ่งได้หมื่นหนึ่งว่าซั่นเด้ ว่าปู่ว่าสรพงษ์ซื้อเลข โศกเขา
สรพงษ์
ตู้
เลขมันสรพงษ์นั่นเด้
สรพงษ์ เลขนำสรพงษ์สองแปดสี่ลูกแม่ดอก แล้วว่าลูกแม่ดอกว่าซื้อเลขจักเที่ย มันตั้งสิให้โชคมัน อินิ่งมันถูกอยู่ปู่บอกว่าเลขอยู่นำสรพงษ์สรพงษ์ซื้อสองแปดสี่สั่นสรพงษ์ซื้อสองแปดสี่ว่าสั่นปู่มาใส่บาตรแล้วสรพงษ์เราบ่ซื้อเลขจักเที่ย เพิ่นนั่นเว้าซื่อๆว่าสรพงษ์ซื้อสองแปดสี่อันนิ่งมันได้ได้
เออย่างไปโลด องค์ที่หนึ่งมันจะนั่งซื้อไหนแม่ผ้า
เพิ่นสิอยากให้ได้เฮาอยู่
ค่ะ ว่างมองใดก็ไปว่างเพิ่นก็
มากเลย
ตั้งไว้องค์องค์ที่หนึ่งน่ะ
ใส่หมูตั้งใส่อายยันเพิ่นว่า
หมอกับตั้งไว้ชื่อหนาเพิ่นเพิ่นก็ได้เที่ยว
เพื่อเพิ่นอยากเที่ยวเนาะ ม่นแล้วม่นแล้วตุกข่อยไปม่นแล้ว อืม
แม่นบ่ล่ะว่าเป็นนายนายพี่อ้ายตายซื้อหรือก็ยากมากบ่
ใคร
ผู้ไปม่วง
โอ้ทุกข่อยไปม่วนแล้วข่อยมาตั้งข่อยไปม่วนกับวิทัศน์แหม่
เออ
สีขาว
ข่อยมาตั้งแต่เราอยู่โรงพยาบาลพุ่นมาแต่เว้น
นายนายพี่อ้ายตาย
อ๋อ
เขาบักอันนั้นกินเหล้าอีกเขาบักเทศ
หนูสั้นมาสั้นหนูออกจากเองที่ประชุมมาแทนที่หนูสิไปบ้านเราอยู่
เป็นไงไป
โรงพยาบาลหนูแต่ไม่ผ่านผ่านเลย
จะมาผีเป็นบ่
ตู้แดงแล้วว่าเจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้ว่าสั้นเขา
ไปประชุมบ่บัดนี้
ก็จะว่าเรียกว่าเอาลูกเรือ
พ่อพ่อแล้วเออพ่อพ่อเออเนี่ยเนี่ยสั้นสั้นสั้นเรานึกว่ามัน
ตาธัมมาอาปมานาธัมมาปริตา มนาธัมมาอาปมานารัมมนาธัมมาหินาธัมมามาติมาธัมมาปณิตาธัมมามิจาตนิยตา
ปูเกิดปูวัดป่าซอยงานศพนะนางสามพันบาท จะซอยงานศพคนทุกงานเนาะค่ะที่เพิ่นเขามาสวด อภิธรรม
พี่เด้
สวด
ไอ้ยิดเออจะหยาดหยาดน้ำหน้าเด้อ
เอิ้นผัวนั่นเด้อไหนล่ะเอิ้นชื่อนั่น
มันบ่หายดอก
เอ้ามื้อนี้เอิ้นอีหลาว่าซั่น
มื้อนี้เอิ้นอีหลา
ไปเลย
อาเวียง บ่เคยเว้ากับเมียจักเที่ยเอิ้นอีหลามื้อนี้ไปกันเด้อว่าซั่นแล้วก็ไปทางทง
ยับมาเย็บบัว
มาทางนี้
ยับมา มา
ตาวริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวัมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ อิจิตังมติตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะสามณิโชติระโสยะตา ปิติโย